จากไร่กอเงินนะครับ วันนี้เรามาดูแปลงถั่วดาวอินคานะครับ ที่หลังโรงงานของเรานะครับ ที่เราปลูกได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราตัด ต้นเพื่อจะให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ลักษณะนะครับ นี้เราก็ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นลวดนะครับลวดขึงสำหรับ ให้ต้นถั่วดาวอินคานะครับ ขึ้นมาเลื้อยมาด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะใช้ เสาระยะห่างก็ประมาณ15 เมตรนะครับ ประมาณ15 เมตร พอ น้ำหนักตรงนี้ขึ้นมาแล้วน้ำหนักตัว ของถั่วดาวอินคามันมีน้ำหนัก เราจะใช้ตัวเสาเสริมเอานะครับ เพื่อประหยัดนะครับ อาจจะเป็นเสาไม้ก็ได้นะครับ นี้เรา จะไม่ ลงทุนเยอะนะครับ การที่เราทำค้างก็เอาหาวัสดุเหลือใช้นะครับ อย่างท่อแป๊บอย่างเงี้ย เราก็เอามาทำค้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เราซ่อมนะครับ กำลังขึ้นนะฮะตรงนี้ นี่เราซ่อม นี่ แล้วก็มันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆก็สามารถที่จะโต ทัน ก็จะเท่าๆกันได้นะครับ ก็คือ ต้นถึงแม้ว่าต้นนี้ จะโตเราก็ ตัดแต่งได้นะครับ เรามาชมสวนกันนะครับ ตอนนี้ก็การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะถือว่าดีมากเลยนะครับ เดินเข้ามาได้เลยครับ ผมจะพาทัวร์ มาดูยอดกัน ยอดตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เอามาผัดน้ำมันหอยได้เลยนะครับ ตัวนี้ยอดอร่อยมาก ส่วนใบตรงนี้ เราเก็บมาทำชานะครับ เก็บทำชา ตัวนี้จะมีคลอโรฟิลล์ สูงมากเลยนะครับ ยอด กินได้ ใบกินได้ ฝักอ่อนฝักเขียว กินได้ สามารถที่จะเอามาต้มยำได้แกงได้ผัดได้นะครับ ส่วน เมล็ด เรามาสกัดน้ำมัน ถ้าเป็นเปลือกเราก็เอามาทำเป็นชา ก็ถือว่าทุกอย่างจะไม่มีทิ้งเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็น ถั่วดาวอินคาที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนไม่ต้องทิ้งเลยนะครับ เราไปดู ส่วนนู้นนะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับ อันนี้เราตัดเพื่อจะให้มันแตกนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับ เริ่มแตกเป็นหลายๆยอด ดูบรรยากาศนะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ปลูกถั่วดาวอินคาเต็มเลยนะครับ ท่านใดต้องการข้อมูลการปลูกการดูแลรักษา ของพืชถั่วดาวอินคานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทกอเงินออร์แกนิคฟาร์มนะครับก็คือเราสามารถ โทรมาหาทางบริษัทได้เลยทางบริษัทยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตั้งแต่การปลูกการแปรรูป แล้วก็รับซื้อ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ